สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลเลาขวัญอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีกันค่ะ ที่ดินตรงนี้ แต่เดิมคือเป็นที่จัดล็อกนะคะ แต่ว่ามีเจ้าของแล้ว แล้วก็ยังมีบางแปลงที่เจ้าของเขาซื้อไว้ แล้วก็ใช้ประโยชน์ไม่ครบนะ แบ่งขายออกนะคะ ตอนนี้ ต้องการหาเจ้าของใหม่ที่มาแทนที่นะคะ อยู่ 3 แปลง ราคาไม่ได้ต่างไปจากเดิมนะคะ เป็นราคาเดิมๆเลย มีอยู่ 3 โฉนดนะคะ 3 โฉนดแปลงละ 2 ไร่ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยนะคะ ที่ตรงนี้อยู่ติดกับอำเภออู่ทองเลยนะคะ ห่างจากตัวอำเภออู่ทองเพียงแค่ 12 กิโลเมตรเท่านั้น แต่อยู่ในพื้นที่ของตำบลเลาขวัญ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี เดินทางจากกรุงเทพมาที่นี่ 135 กิโลเมตรเท่านั้น พื้นที่ที่เห็นตรงนี้นะคะ ก็พยายามจะถ่าย location เพื่อนๆบ้านเรารอบๆแปลงของเราด้วย อันนี้เป็นทางเข้าไปนะคะ ทางสาธารณประโยชน์ที่ทำเข้าไปเนี่ยกว้างถึง 7 เมตรเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ด้วยกันเลย แปลงแรกที่จะ แนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักได้เห็นนะคะ ก็จากด้านหน้าถนนลาดยางเข้าไปนะคะ 40 เมตรนะคะ 40 เมตร ตอนนี้เราก็ไปถึงแล้วที่เห็นนั้นคือเป็นหลักเขตแรก หมุดแรกของแปลงแรกที่จะนำเสนอเลยนะคะ ที่เห็นเป็นรอยไถไว้ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็หน้ากว้าง 40 เมตร ลึก 80 เมตร เป็นที่สี่เหลี่ยมสวยเลยค่ะ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะแต่ละแปลงหน้ากว้างเท่ากันลึกเท่ากันนะคะ ก็อยู่ 3 โฉนดติดกันเลยนะคะ อันนี้ก็เดินเข้ามาแค่ 40 เมตรค่ะ ก็คือไล่เรียงกันเข้าไป ราคาครูกันใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ฟรีค่าโอนนะคะ ค่าใช้จ่ายอื่นๆก็คือฟรีนะคะ นี่อยู่ด้านในแล้วมองออกไปด้านนอกก็จะเห็นแบบชัดเจน ส่วนนี้เป็นเพื่อนบ้านข้างๆนะคะ ก็มาอยู่กันแล้วนะคะ แล้วบริเวณแถวนี้ก็จะอยู่แบบล้อมรอบด้วยภูเขา บรรยากาศดีมากนะคะ ในพื้นที่แปลงแรกที่เห็นเนี่ยปลูกไม้พยุงไว้ 10 ต้นประมาณ 10-20 ต้นนะคะครูกันก็ไม่ได้นับนะคะ แล้วก็เป็นที่ว่างเปล่าที่เหลือไว้นะคะ ว่างเปล่า ส่วนที่เห็นไร่มันนั้นนะคะ อีกหนึ่งแปลงที่แปลงถัดไปก็ 2 ไร่เหมือนกันนะคะ อันนี้สิ้นสุดเขต ของแปลงแรกนะคะ ก็ไม่ได้แรกทีเดียวนะคะ ขยับจากด้านหน้ามาเลยเป็นแปลง ล็อกที่ 2 นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ที่เห็นเนี่ยค่ะ พอเรามองไปด้านนอกปุ๊บก็ ไม่ไกลนะคะ เดิน ออกกำลังกายได้นะ อยู่ตรงนี้ส่วนตัวดีนะคะ แล้วก็ที่เห็นเป็นไร่มันสำปะหลังนี้อีก 2 ไร่นะคะ แปลงนี้นะคะ เจ้าของ แบ่งขายเพราะว่าซื้อด้านหน้าไว้อีก2ไร่แล้วนะคะ คราวนี้ก็แบ่งนี้ออกไปหาเจ้าของใหม่ แต่ถามว่าเขาบวกราคาไหม ไม่เลยค่ะ พอดีเจ้าของเขาต้องการใช้เงินด่วน เพราะว่า ป่วยนะคะ ต้องการรักษาตัวเองนะคะ พอดี มีโรคประจำตัวอยู่ ดูน้ำประปานะคะ ทุกคนในน้ำประปาแรงมากๆเลยนะคะ ก็ยังไงสนใจยังไงก็โทรเข้ามาหากัญญารัตน์ได้เลย คุยกันได้เลย 095-6979791 นะคะ ยินดีพาชมพื้นที่จริงนะคะ โทรได้ทุกๆวันเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ